สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตาบอกแม่สมพรเด็ดๆ นะครับผม จากทางช่องเสี่ยเอกนะครับผม สิเด็ดส่ำใดนะครับผม มาฟังกันจากทางช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ ไปฟังกันครับ
เงินทองวันที่ 11 ลูกหลานก็สิได้สร้างได้แปลงไปนำ แต่ว่าพ่อให้เฮ็ดวันที่ 12 เริ่มสร้างวันที่ 12 นะ เริ่มสร้างประตูโขงวันที่ 12 เท่านั้น เดือนนี้มีมื้อดีมื้อเดียว คือวันที่ 12 โอเคนะ วันที่ 12 เพราะว่าพอเบิ่งแล้วหามื้อบ่ได้ ได้วันที่ 12 หันมาแม่ตะเคียนกับวันที่ 12 คือกัน มื้อฉันวันดีพร้อมกันเนาะ วันที่ 12 คือกัน หาเบิ่งแล้วเลย ได้วันที่ 12 โคโล นั่นน่ะ เขาเรียกมื้อฉันวันดีนะ เข้าใจ
จ้าปู่
ทราบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนจ้ะ สั่ง
เออ อ้าว หนักหลาย เออ แก่สวยนะลูกนะ เออ ทำไมสวยจัง ดอกมะลิสวยจัง เออ เออ กลิ่นหอมรันจวนจิตรันจวน
ถวายพวงมาลัยจ้ะปู่ นัชชาพระ
นัชชาพาโชค เนาะ นัชชา ชา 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 มันถือว่าเมาเป็น เออ เป็นหยังคือว่านัชชา มันถือว่าเมาติ ชาเนาะ มันก็ต้องเมากว่า เคลิบเคลิ้มไปตามอารมณ์ อันนี้ เออ ทำแบบถึง เออ ร่วมถวายมาลูกเนาะ เอาแก้บาปแก้บุญ เอาผ่าน พอรับให้เราแล้วลูกเด้อ ปัจจุปัจจัยรับเรียบร้อย พร้อมทั้งพวงมาดอกมาลัย ให้เจริญเจริญ ให้ลูกหลานเจริญทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ขอพ่อไป
จ้ะ
สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง จะสำเร็จที่ไหนพอตกใจ ใครอีกพูดมา
ทราบด่วน
เออ เออ อันนี้ เออ จักรัฐบ่รัฐอะ คือวิรัฐคือสุรัฐก็แล้วแต่ เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาด่วน ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะลูกนะ อันนี้พ่อรับให้แล้ว อย่าคิดหลาย คุณน่ะ บอกเขา บอกผ่านจานไป อย่าคิดมาก มันเป็นทุกข์ รู้ไหม คิดหลายมันเป็นทุกข์ ปล่อยวางเข้าบ้าง ปล่อยบ่ได้บ่ ปล่อยบ่ได้ดอกพ่อว่าซั่น เออ ปล่อยบ่ได้ก็หาบไปหาเนาะ หาบไปหา คันปล่อยบ่ได้ แม่นหยังอีนั่นกองกอย พ่อบอกแล้วก็แพ้แหว พอคารวะได้พอว่าค่ะ อีนางก่อมก่อยขอคารวะหน่อย เอาดีได้ล่ะ ดีอยู่ได้ คันบ่ว่าดีบ่เฮ็ดกับข้าวให้กิน ดี ผ่าน ถือว่าผ่าน ผ่านแล้วนะ
จ้า
โอเค โอเค ของใครอะ
ของเสี่ยเอกปู่
เออ อยากว่ามันสิผ่าน ว่ามันสิคือว่าคือทาง บักเสียเอกว่ะ บักเสียเอกคือมันคือเป็นจังซี่ มันคือเป็นพ่อบอกแพ้เลย พ่อ คารวะเลยว่าค่ะ แล้วก็อยากถามเลย อันชื่อว่ามันแม่นบ่ ว่าท่านว่า อยากถามดูเลย ฝันมันแม่นจริงบ่ มันคือสิถือยากแล้วบักเสียเอก
ซื้ออะไรวะ
เปลี่ยนโตซะเป็นหยังล่ะบัก
ตัวใดล่ะปู่
เปลี่ยนโตมันสิออกมา มันจังงานจะไปหาซื้อโตมันยากแล้ว เปลี่ยนโตมันสิออกแล้วพ่อจะบอกเอง
ครับ
มึงอย่าไปมั่นใจตัวเองขนาดนั้นนะ จังทันได้ขายรถแท้ จังคิดว่าเจ้าของฝันคิวนะ กูทุ่มแท้หมดเลยว่ากูฝันคักมาทางนี้หยุด จังทันได้ขายรถได้ ขายรถคัน มันสิได้ขายรถ อย่าไปทุ่ม อย่าไปเชื่อความฝันเจ้าของกระดอกกระเดีย คันเชื่อคักได้ขายรถคันหนึ่งแท้ได้ จะบอกให้ บักมาได้หนึ่งละ แต่ว่าไม่เตือนนะ ผู้ใดวะ
ยิ้มปู่
ของยิ้มปู่
เอาหัวมาสักก้อน
หัวมาสักก้อน
เอามาถวาย
คารวะปู่
คันว่าหัวว่ามันดื่มไม่พอว่าค่ะ พอเบิ่งให้แล้วสิมีโชคมีลาภว่าคารวะแล้วว่าค่ะ อ๋อ ก็ได้ไปเรื่อยๆ รู้หรอก ใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปคิดมาก อย่าไปกังวล ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป ค่อยๆ เดิน ค่อยถกแล้วขามันสิเหยียบหนามล่ะ ไปสิเหยียบหนามไป อ้าว บ่แม่นยิ้มเราด้วย ไปฮ้องเราด้วย ไปสิฮ้องเราด้วย ให้ไปกระด้างเนาะ เออ เปลี่ยนไป ไม่เป็นไร สุขภาพแข็งแรง แต่ว่ามีหยังอีกพอว่ากัน แต่ว่า ทุ่มเขียนไว้มันแม่นไปพอแม่นอยู่ได้ เขียนไว้มีอยู่แล้ว ยืมมาด้วยแล้ว ระวังแล้วเอาข้อเป็นประกันได้หรือเปล่า เสียที่
เสียยิ้ม
เสียที่ ระวังเอาข้อเป็นประกันแล้ว ว่าคันประกันเก้าสูงลงมา บาดนี้ข้ออะไรบาด เอาข้อเป็นประกันได้ไหม วันที่ 12 เนี่ย เอาข้อเป็นประกันได้
ครับ
เสียยิ้ม
เสียยิ้ม
บาดนี้บ่ได้เอิ้นแนวอื่น ได้เอิ้นบักเสียยิ้ม ว่าหันบักเสียเอก บักเสียเอกนะ
ว่าจะเสีย
ต้องเบิ่งทางไหน ไม่หยังอีกของไผหวาน
แตงโมค่ะ
ทางไหนหวาน อันนี้เขาเรียกว่าขัวอยู่แล้ว โอ้ย อย่าไม่ขัวก็พอ มั่วแต่เว้าเนาะ อีหยังแตงโมลูกโตบ่เด้อ พอเบิ่งให้ได้สิมีโชคมีลาภบ่ ขอคารวะว่าจ้ะ มีอยู่หารังเกียจมีอยู่ก็บ่เอา ขี้คร้านเอาว่าซั่น เมื่อยแล้วว่าซั่น ไปเขียนก็พอแฮงว่าซั่น บ่ชื่อดอก ขี้คร้านชื่อว่าซั่น ชื่อหยังได้ก็ว่าชื่อว่าซั่น ชื่อแต่บ่ได้ทุน มันคักมาก เป็นหยังคือว่าชื่อก็มันถือให้มันได้ทุน
ปู่ก็บอกค่ะปู่
ก็บอกอยู่แต่มันหลายตัว ก็ชื่อว่าไหวเนาะว่าซั่น เออ พูดสุภาพเนาะ
จ้า
เออ ใครอยู่บ่ด่าพ่อนะ คักแม่นะ พอลูกชื่ออยู่ได้ แต่ว่าชื่อเหมือนชื่อโตว่า
เอาสองตัวท้าย
ชื่อว่าชื่อโตว่าได้ มันบ่มีเงินจ่ายเขา ถอนคือเนาะ อีพ่อว่าซั่น
ปู่ แม่สมพรคิดฮอดหลาย
อ้าย อีนางสมพรว่ามันตาย ว่าทันตาย
มาแล้ว
ว่าทันตายว่ะ อีนางสม
จานหน่อย
นอนกะนอนกะนอน นอนกะนอนกะนอน
จานสุดท้าย
มันยังจะว่าคือบ้านคือเมืองเขา
จานสุดท้ายปู่
บ้านเมืองเขาใช้ให้เพ้อเวอร์เพ้อเวอร์ว่าจะความว่าต้องได้ชมเอามาถือเฮียเฮ็ดยังก็เฮ็ดเฮียเฮ็ดอ้วน โอ้ย บ่คือบ้านคือเมืองเขามาอีนางสมพร ตายน้อยๆ ใบโพเวอร์ จังไรจังเฮ็ดจังทำ เออ คักแน่เนาะ เว้าตาที่ตาท่านคุณเลยเว้าของ ว่ามันตาที่ดอนออก เออ มีจีรีว่ามันตาย
คิดฮอดคือเก่าละปู่ ว่าซั่นว่า
ว่าสิแกะเข้าหา ว่าสิแกะเข้าหาวันที่ 12
เอ้า
ไปมาก่อนทำ เออ เงินเนาะ วันที่ 12 ว่าท่าน เขาว่าเอิ้นใช้หม้อหนึ่งก็ได้ว่าท่าน เขาว่าเอิ้นแกะเข้าหา คำว่าแกะเข้าหา ว่าสิแกะเข้าหาได้มาจ่อย แต่ว่าตาย แสดงว่าอีนางสมพรบ่ทันตาย ยัง ฉันยังไม่ตาย ว่าท่านอีนางสมพรว่า
ไหลออกมา
พอว่าคู่บังคับมันก็ไหลแต่ตัวมันนอน ใครใครจังหวะแต่เนี่ยมันคือพ่อไทยดูสิ โอ๊ย นอนกันนอนกันนอนกันเรื่อง เอาอีหยังไทยมันก็เหี่ยเหมือนกันล่ะ โอ้ย มาอกมาอังมาหอดคิ้วอีนางสมพรมาหน่อยแท้ ใช้องค์มือมันก็เหี่ยเนาะ อีนางสมพรปาราดมาแล้วว่าซั่น พ่อถามเลยพ่อ ถามเลยถามหยัง พ่อถามจริงจังแล้วพ่อว่าซั่น อย่าว่าจริงจังก็พอแล้ว จริงจัง พ่อถึงมีโชคบ่พ่อ อีนางสมพรถาม
จานมากก็มีโชค
ย่างไรก็มีโชคบ่ ว่าจะพ่อบ่ ขนาดโตบ่มาเลย ขนาดมาแต่เถียงหลาย ชั่วมาหาคนพ่อ พ่อว่าเด้อ ขนาดมาแต่ชื่อได้ ยังประหลาดขนาดนี้เนาะ อีนางสมพรประหลาดว่าซั่น ก็สิประหลาดก็อาจารย์ก็ประหลาดก็บ้านก็เมืองเขา ใช้ดอกไม้ก็เหี่ย ใช้เงินก็บ่ดูจัก คุณเพ้อเวอร์ออกรับขัน แล้วจังไรว่าสิดู บาดรุ่นน่ะ เอาขันไทยเด้อ เอาขันไทยมันจังบ่เหี่ยบ่ห้วน เอ้า จักคือจังใด ถามว่าอีนางสมพรสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานบ่ บ่ได้ดอก คันบ่มาหาพ่อ
ต้องมาอีกนะปู่
ถูกต้อง
กำลังฟังอยู่ว่าซั่นปู่
ว่าเรามาฟังเราเบิ่งถ้าสิไปยิน
กำลังเอาหูแนบโทรศัพท์อยู่
พอมันยากได้พอว่าซั่นว่า
จ้ะ
ยากก็ยากอยู่หั่นล่ะ บ่ต้องเอาดอกเงินยากอยู่หั่น คักคักไงเนาะ พอรักฟังอยู่นั่น ให้ว่ามันยังรักหนีอยู่ มันเป็นจังซี่ล่ะ มันเป็นจังซี่ล่ะ ของอีนางสมพรมันประหลาดก็ว่าบ้านเมืองเขาเฮ็ดเพ้อเวอร์อยู่ ชาวบ้านยังบ่ปิว เขาอีนางสมพรไปหมด ปิวว่อน จังไรจังปิวว่อนไปจัง เอ้า มันคือบ้านเลขที่กับว่าไม่
บ้านเลขที่นี่บ่ปู่
บ้านเลขที่อีนางสมพรกับว่าท่านไม่ ว่างหันกับถุยหน้าถุยหลัง งวดนี้ได้พ่อได้ตั้งให้อยู่บ้านเลขที่ ตั้งเองบ่หมานดอกอีนางสมพร ต้องให้พ่อตั้งบ้านเลขที่ให้ ถ้าพ่อตั้งให้เฮงนะ เฮงนะอีนางสมพร แต่ว่าพ่อไม่เตือนนะ พ่ออายุผู้ขา โน่ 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 บ่ต้องเอาอายุ บ้านเลขที่ที่พ่อถูกต้อง บ้านเลขที่อีนางสมพร บ้านหลังใหม่ไม่ใช่บ้านหลังเก่า
โอ้ หลังที่กำลังสร้างเนาะปู่
ถูกต้อง บ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่ามี 485 เนาะ
แม่นปู่
โอเคไหม พ่อคือจำไหม
584
อีนางก็ตาม 485 บ้านเลขที่ 485 ใช่ไหมอีนางสมพร ถูกต้องไหม ไม่ถูก เอาตัวใหม่
หลัง
เอาโง่เฮงมันดี
หลังไมค์เนาะปู่
เอาสามตัวตรงแล้ว
สามตัวไปเลย
ยืนครึ่งนิ่งอยู่ค่ะ ให้มันยืนครึ่งนิ่งอยู่หั้นแล้วอีนางสมพร บอกแล้วกับหัวเฮ้อเฮ้ออยู่หั้นล่ะ บ้านเลขที่อีนางสมพร นางสมพรปาหลาด เขียนไว้หน้าผาก คันว่าเห็นนั่นน่ะ เอาเลขที่ขึ้นก่อน
เลขสี่มาอีกบ่ปู่
เลขที่
เอาเลขที่
เอาเลข
เอาเลขที่ รู้จักเลขที่
เลขสี่
บ่แม่นเลขที่ ที่กับฉี่มัน
เอาเลขสี่
ก็พอออกแถวว่างเฮ้ย บ่ทันไปใช้แขวบอก บ้านเลขที่มีสี่อยู่หน้า เออ มีสี่อยู่หน้า
สี่อยู่หน้านะ
มีสี่อยู่หน้า มีห้าอยู่กลาง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
สี่อยู่หน้า ห้าอยู่กลาง
มีสี่อยู่หน้า มีห้าอยู่กลาง ห้าแล้วมันอีหยังพอ ห้าแล้วมันอีหยังพอ เป็นเลขสิริมงคล มีสี่อยู่หน้า มีห้าอยู่กลาง มีเก้า บ่เก้ากะหก บ่หกกะเก้า ความเว้าบ่ลืมกัน คักแน่เนาะ เอาอีกแล้ว มันบ่ได้เอาอีกแล้วดอก มันอยู่หั่นน่ะ เอาสี่อยู่หน้า เอาห้าอยู่กลาง บ่เก้ากะหก บ่หกกะเก้า ความเว้าบ่ต่างกัน โอเคไหม
โอเค
โอเคจ้ะปู่